ครับ มื้อนี้ผมก็ได้ปลาตองกายนะครับ ปลาตองกาย แม่จับโตมันยกขึ้นเบิ่งดู นี่ครับ ก็ประมาณ บ่แม่นประมาณหรอกครับ ผมชั่งเบิ่งแล้วครับ โล 2 ขีดนะครับ ก็สิมาชำแหละ
นี่ฟรีซไว้ได้นี่
เขาออกจากช่องฟรีซเนาะ ครับ เอาเข้าช่องฟรีซ แช่แข็งไว้ มันค่อยสิ มันเฮ็ดง่ายกว่าแม่นบ่
บ่ มันบ่มีเวลา
โอ้
ก็ง่ายคือกัน ซื้อไว้มันบ่มีเวลาเนาะ
แม่นครับ คันผู้ใดสิเฮ็ดเลยก็ได้ แต่ว่าผมก็ซื้ออัดฟรีซไว้ นี่ก็แล่ตรงแถวๆ กลางสันหลังนะครับ แม่บ้านผมก็เคยเฮ็ดมาแล้วสองสามเทื่อนี่แหละครับ ผมเคยใส่อีหลงอีจู้ติด ก็โตประมาณนี้นะครับ โตประมาณนี้ โลนิดๆ นะครับ โล 2 โล 3 จริงๆ ปลาตองกายนี่เนื้อมันหลายเด้ครับ โตมันสิ ถึงว่าโตมันสิลีบๆ แต่ว่าโลกว่านี่ก็เนื้อก็ปาไปสิโลเลยนะครับ หนังกับกระดูกก็สิประมาณ 2 ขีดนะครับ เป็นปลาที่เนื้อเยอะนะครับ เป็นปลาที่เนื้อเยอะ นี่ครับ ก็แล่ออกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นจั่งใด ติดตามกันครับ นี่ครับ ก็เนื้อค่อนข้าง โอ้ หลาย ตัวนี้เนื้อหลายครับ
เนื้อหมดเลยเนี่ย
นะครับ เป็น ก็คือว่าแหละครับ ตัวนี้โล 2 ขีด เนื้อก็สิปาไปโลหนึ่งแหละครับเนี่ย กระดูกกับหนังก็สิอยู่ประมาณ 2 ขีดนะครับ 2 ขีด 3 ขีด ประมาณนี้นะครับ เนื้อนี่ 8-9 ขีดบ่ขาด เผลอๆ เป็นโล นี่ครับ ค่อนข้างเซียนอยู่ครับ แม่บ้านผมอะ เคยเฮ็ดครับ ค่อยๆ เลาะออก เมนูที่เฮาสิเฮ็ดก็อาจสิเป็นก้อยเหนียวนะครับ ก้อยเหนียวแล้วก็ไปปิ้งใบตองนะครับ
มันบ่สดเด้ ก้อยเหนียวซื่อๆ ก็บ่อยาก
แม่นครับ แม่นสดผมก็เอาไปปิ้งคือเก่าครับ นี่ครับ อันนี้ครึ่งหนึ่งเด้ครับนี่ ครึ่งหนึ่งหรือว่าครึ่งตัวนะครับ ครึ่งตัว เฉพาะครึ่งนี่ผมก็ว่าได้ประมาณสามสี่หมกแล้วครับนี่ นะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็แล่เอาอีกจั่งซี้แหละครับนี่ ค่อยๆ แซะเอานะครับ ค่อยๆ แซะ
มีด มันเย็นมือ
ครับ อันนี้มัน ผมฟรีซไว้นะครับนี่ ผมฟรีซไว้มันก็เย็นมือนะครับ ส่ำเป็นน้ำแข็งพุ้นวะ แม่นบ่ <laughs> ขนาดเอาออกมาไว้เป็นชั่วโมงแล้วเด้นี่ ค่อยๆ เลาะออก เป็นน้ำแข็งเลยครับ ก้างก็มีน้อยเดียวเด้เนาะ
เป็นก้างอ่อนๆ
ถ้า
ให้มันเซาเย็นก่อนสิขูดอันนี้ให้
ปล่อยให้
ขูดได้เลยเนี่ย
ต่อไปเป็นขั้นตอนของการ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาซ้อนขูดเอาซื่อๆ นี่แหละแม่นบ่ เนี่ยครับ
แล้วเซาเย็นมันก็ขูดง่ายนะ
ซ้อนขูด ขูด ขูด ขูด
เนี่ยมันอะ
นี่ครับ ก็วิธีการง่ายๆ นะครับ อันนี้เนื้อมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเดี๋ยวนี้ เพราะผมอัดช่องฟรีซไว้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการแล่ปลาตองเอาเนื้อครับผม